วัสดีครับน้องแต้วคร
ค่ะสวัสดีค่ะ สัวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับผม ครับ
ก็ดีใจเนาะค่ะ ดีใจกับ เอฟ ซี เนาะค่ะ ที่เพิ่นมีโชคมีลาภนำแต้วเนาะค่ะ หรือว่าแม่ร่างปู่อุดมของเฮาเนาะค่ะ ได้ไปทำพิธีก็คืออ่าแก้บนเนาะค่ะ แก้บนก็คืองวดแรกเนาะค่ะก็แตกเนาะค่ะของแม่ร่างเนาะบัดพอมางวดที่สองก็มาแตกของอ่าแต้วกับของแม่ร่างพร้อมกันเนาะค่ะ
ครับ
ก็มี เอฟ ซี หลายท่านเนาะค่ะได้มีโชคมีลาภนำแต้วเนาะค่ะเพราะว่าเหมือนนะคะคือวันที่ยี่สิบสองค่ะ แต้วกับแม่ร่างพ่อปู่หลวงอุดมเนาะค่ะ จะเดินทางไปหลักกิโลเนาะค่ะ จะเดินทางไปก็คือไปแก้บนอีกรอบนึงเนาะค่ะอ่าเมื่อนั้นก็สิมีพิธีก็คือจะมีกองเหย้าแล้วก็จะมีช้างเนาะค่ะสองเชือกเนาะค่ะ แล้วอาจะมีโรงทานแล้วก็โปรยทานเนาะค่ะก็เชิญชวนสายบุญทุกท่านเนาะค่ะ ไปร่วมพิธีนำกันเนาะค่ะอ่าในใจแต้วตอนนี้แต่บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ของน้องแต้วหรือว่าเป็น เอฟ ซี ของแม่ร่างปู่อุดมของเฮาเนาะค่ะแต้วเชิญชวนให้มาเป็นเจ้าภาพหรือว่ามาเป็นสะพานบุญนำกันเนาะค่ะให้มาเป็นอ่ากองเหย้าแล้วก็อ่าเป็นช้างเนาะค่ะผู้ละเล็กผู้ละน้อยเนาะค่ะ ตามกำลังศรัทธาเนาะค่ะ จากสำหรับมื้อนั้นเนาะค่ะ ที่น้องแต้วปล่อยไปเนาะค่ะอ่าน้องแต้วก็บอกแล้วเนาะค่ะว่าอ่าน้องแต้วก็เดินสายบุญเนาะค่ะพอแต้วบอกเลขปุ๊บแต้วก็เดินสายบุญพอเดินสายบุญกลับมาปุ๊บก็มาเป็นไข้ต่อค่ะ <laughs> ค่ะแต่ก็บ่เป็นหยังค่ะเฮ็ดเพื่อ เอฟ ซี ของเฮาค่ะ แต่ก็ทนได้คือเก่าก็สำหรับดราม่าก็บ่เป็นหยังค่ะ ขอบคุณหลายๆ <laughs> ที่ที่ดราม่าที่ว่า แต่ก็บ่อยากให้ว่าดอก แต่ก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจเนาะค่ะ บางท่านเนาะค่ะ เพิ่นก็โทรมาหาน้องแต้วก็ดีใจเนาะค่ะ เพิ่นก็บอกว่าอ่าแต้วกับแม่ร่างเนาะค่ะซอยเพิ่นให้เพิ่นได้ปลดหนี้ปลดสินเนาะค่ะ ค่ะก็เชิญชวนเนาะค่ะ สายบุญเนาะค่ะ วันที่ยี่สิบสองค่ะ เวลาเที่ยงเป็นต้นไปเนาะค่ะ ให้ไปร่วมพิธีนำกันหลายๆเนาะค่ะ อาจจะเป็นอ่าตัวเลขแต้วหรือว่าเป็นตัวเลขพ่อปู่หลวงอุดมของเฮาสำหรับผู้อยากได้แนวทางเนาะค่ะ เอาไปเสี่ยงก่อนก่อนจะเป็นเลขวงกลมเนาะค่ะ ค่ะก็เชิญชวนค่ะ
วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน หกเจ็ดเนาะ
ค่ะค่ะ
น้องแต้วกับแม่ร่างจะเดินทางไปที่ศาล
สันหลักกิโลจ้ะ
ตาเซตาจันยายมี
จ้ะ
ไปแก้บน
ค่ะ
ครั้งที่สองขอต่อครั้งที่สาม
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ในเมื่อนั้น เอฟ ซี ท่านใดอยากเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ
สร้างเนาะเป็นเจ้าภาพสร้างบ่ว่าคนละเล็กคนละน้อยเนาะครับหรือว่าจะเป็นเป็นคนเดียวก็ได้นะครับเนาะ
ค่ะ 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 เป็นผู้เดียวได้แม่นดีค่ะ
เป็นผู้เดียวก็ได้นะครับ สร้างสองเชือกก็ยุคประมาณหมื่นหนึ่ง
ค่ะ ตีซะมื้อหนึ่งค่ะกองเหย้าเฮาก็มื้อหนึ่ง
ครับแล้วก็ ของยาวกว่ามันหมื่นหนึ่ง
ค่ะ ลงทานเนาะค่ะ เป็นเจ้าภาพลงทานก็ประมาณห้าพัน
ลงทานอีก ครับ
ค่ะ หรือว่าอ่า เอฟ ซี ของน้องแต้วเนาะค่ะ หรือว่า เอฟ ซี ของแม่ร่างปู่อุดมเนาะค่ะ อยากไปเป็นเจ้าภาพลงทานเนาะค่ะก็ไปร่วมนำกันเนาะค่ะผู้ละเล็กผู้ละน้อยเนาะค่ะ ถือว่าอ่าบุญเป็นบุญเด้อค่ะ การทำทานน่ะ คือคือน้องแต้วว่าล่ะค่ะ ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับความเชื่อเนาะเพราะว่าแต้วน่ะเป็นคนมักเฮ็ดทานอยู่แล้วค่ะคันทานไปผลอ่าได้มาก็ผลตอบรับมาก็เป็นสิ่งที่ดีนี่แหละก็คือเพิ่นให้ตัวเลขของเฮาให้เฮาได้มีโชคมีลาภก็ถือว่าแต้วนี่ก็ก็ดีใจค่ะที่ได้เป็นสะพานบุญเนาะค่ะให้กับ เอฟ ซี ค่ะถือว่าแม่นน้องแต้วบ่ค่อยสบายแต่แต้วก็สู้สู้เพื่อ เอฟ ซี ของแต้วเองเนาะค่ะอ่าอยากให้ เอฟ ซี ของแต้วให้เพิ่นได้ปลดหนี้ปลดสินแต้วก็ดีใจแล้วแต้วก็กราบกราบขอบคุณค่ะแต้วกราบขอบคุณ เอฟ ซี ของแต้วเนาะค่ะที่อ่ามาร่วมเป็นสะพานบุญเนาะค่ะขอบคุณล่วงหน้าเนาะ <laughs> ที่จะมาร่วมเป็นสะพานบุญอ่า กองยาวหรือว่าจะเป็นอ่าของกินของอยากเนาะค่ะหรือว่าจะเป็นอ่าสร้างเนาะค่ะอ่ากะอ่าขอ เอฟ ซี ของแต้วเนาะค่ะผู้ใดอยากได้ตัวเลขไปก่อนหรือว่าโทรหาน้องแต้วเนาะค่ะเออน้องแต้วเดี๋ยวพี่จะเป็นเจ้าภาพอ่ากองเหย้าให้หรือว่าจะเป็นเจ้าภาพอ่าสร้างให้เนาะค่ะหรือว่าจะเอาโต๊ะนึงก็ได้โต๊ะนึงก็อยู่ประมาณห้าพันเนาะค่ะแต่สินำไปสองเชือกเนาะค่ะก็เชือกกะตีซะเชือกละห้าพันค่ะค่ะผู้ใดสิเป็นสะพานบุญก็เชิญชวนค่ะเชิญชวนมาเอาบุญนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ
วันที่ ยี่สิบสอง อย่าลืมเด้อเอฟ
ก็ฝากเอฟซีทุกท่านนะครับ
ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ
วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลาประมาณเท่าไหร่ครับน้องแต้ว
ค่ะ ประมาณเที่ยงเป็นต้นไปค่ะแต่คิดว่ามื้อนั้นน่ะคนจะหลาย เอฟ ซี จะหลายเนาะค่ะก็ไปร่วมเอาบุญนำกันเนาะค่ะมื้อนั้นแต้วก็คิดว่าก็สิบ่เกือบ สองสามร้อย คนอยู่บ่ <laughs> มีโชคมีลาภนำเนาะ
ครับ
ครับ
จ้าเพิ่นได้
ครับเดี๋ยวมื้อนั้นน้องแต้วกับแม่ปูแม่ล่างปู่อุดมก็สิปล่อยตัวเลขพร้อมไปเลยนำเนาะ
แม่นค่ะมีปล่อยปล่อยตัวเลขพร้อมค่ะก็พอน้องแต้วปล่อยตัวเลขไปเนาะค่ะก็เป็นตัวเลขที่น้องแต้วมักเนาะค่ะแต้วมักก็คือเก้าสามเจ็ดสามเนาะค่ะก็ก็เป็นตัวเลขที่แต้วมักก็คือแตกเนาะค่ะบางท่านตกยามมื้อแลงมาบางท่านก็รอรอรัฐบาลบ่ได้ <laughs> เพิ่นก็เอาไปเสี่ยงประเทศเพื่อนบ้านเนาะค่ะแตกทั้งบนแตกทั้งล่างอีกทั้งเก้าสามทั้งเจ็ดสามเนาะค่ะก็ดีใจดีใจกับ เอฟ ซี เนาะค่ะอ่าสำหรับ เอฟ ซี น้องแต้วหรือพ่อปู่อุดมเนาะค่ะได้ยินคลิปนี้หรือว่าได้รับชมอยู่ตอนนี้เนาะค่ะให้ไปร่วมเอาบุญนำกันหลายๆเด้อไปร่วมทำบุญนำกันถือว่าแต้วกับแม่ล่างปู่อุดมเฮาเป็นสะพานบุญให้อาจท่านจะไปอาจท่านจะไปขอพรอยู่ตรงหันอาจท่านจะมีโชคมีลาภกลับขึ้นไปก็ได้ค่ะค่ะถือบ่แม่นว่าตั้งแต่รอตัวเลขของแต้วกับพ่อปู่อุดมเฮาเนาะ
ครับ
คือว่าล่ะค่ะบุญวาสนาคนเฮามันบ่คือกันคนเฮาจะรวยพร้อมกันก็เป็นไปบ่ได้แต่ก็ดีใจเกือบประมาณ สองสามร้อย ท่านมื้อนั้นก็จะมีโชคลาภนำกันทุกคนอยู่นั่นน่ะเนาะเพราะว่าหลายอีหลีมื้อนั้น
ครับ
กล้วยตาได้เลขปู่อุดมกับน้องแต้วปึ๊บหันมามิดจัดเลย
เป็นจังปัง
บ่แม่นคักแม่นเนี่ยหันมาก็บ่มีไผจักคน
เออ ตอนกำลัง
เอาท่านแล้วได้ตัวเลขแล้ว
ตอนกำลังห้องเจ็ดสองหกนี่เต็มอึ้งตื้ออยู่เด้
จ้า
พอห้องปั๊บหันหลังมานี่แปนจังปังเด้
เอา เอฟซี ไปใส่เบิด
ครับ
จ้า
เอาบอกบอกบอกเบอร์โทรน้องแต้วนะครับ
ดีใจค่ะ
เพื่อพี่น้องคุณมามารับชมไหมครับ
อ่าเบอร์
โอเคนะครับ
จำเอาเบอร์โทรกันแล้วกันเบอร์โทรน้องแต้วเบอร์
ค่ะ
แคปเลยพี่น้อง เอฟ ซี แคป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 
แคปแคปก่อนเนาะค่ะแคปก็ได้ค่ะเพราะว่าแอดมินมันขึ้นโดนบ่ได้เนาะค่ะเลขบัญชีค่ะ
ครับ
เพราะว่านี่เลข
ค่ะ
อันนี้ร่วมเป็นเจ้าภาพเด้อนะครับ
ค่ะรวมเป็นเจ้าภาพ
ครับ
อ่าเบอร์โทรศูนย์แปดสอง ห้าสามศูนย์แปดเก้าแปดสามงวดจะถึงนี้
อ่ะเอา
เอา แปดเก้าแปดสาม
งวดที่จะถึงนี่พัดว่า น้องแต้วหลุดปากมาแล้วนะครับ
อ่า
เอามันบ่ได้อะเด้
อ่าน้องแต้วหลุดปากมาแล้วเด้อ
จ้าอีกเบอร์หนึงเนาะค่ะ ศูนย์หกสาม เจ็ดสี่หก สองแปดสี่ศูนย์ค่ะ นี่แหละค่ะ เบอร์โทรเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะก็เป็นเบอร์
เอฟ ซี
เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวจะให้น้องแต้วลวง
โทร
หืม
<laughs>
ลวงหยัง
อืม
จับจับ
ล่วง
จับว่า
จับเออจับ
จับ
เออ
เขาเอิ้นจับบ่
จับจับ
เออ
โอ้จับ
จ้ะเดี๋ยวลองมึงเนาะ
อ่า
อ้าว
ลองจกเบิ่ง
สาธุสาธุสาธุ
เอาสาธุเด้อปู่เอ้ยปู่เพิ่นมาเบิ่งมานี่อยู่นี่คันอยากได้สร้างเนาะ
อืม
อยากได้สร้างหรือว่าอยากได้กองยาวหรือว่าอยาก อ่าอยากได้ลงทานเนาะก็ขอให้เลขผู้ขานี่แตกสามตัวตรงสองตัวตรงเด้อ
อืม
ให้เพิ่นได้มาเฮ็ดบุญสร้างบุญสร้างกุศลนำเนาะค่ะ
ครับ
จับเทละลูกเนาะ
โคเลโคเล
เจอลูกเลย
โคเล่
คนเรียกเทียละลูก
โคเล่แห้ง
โคเลโคเล
อ่า
เตรียมเขียนไหมเตรียมเขียนไหม
กระดาษคุณดิ
เอาค่ะแม่สิออกตัวได้กระดิ่นใส่โลดดิ่นใส่มือนี่แหละ
อืมดีเสมอตัง
มึงลอง
งวดประจำวันที่หนึ่งเด้อ
เอา
นี่
อ้าวเดี๋ยว
โอ้
หา
เอ้า
ห้า
เจ้าแม่ตากบเลยค่ะซ่าซ่าอันนิ่ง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 
ห้า
นิ่งๆนะคะ คิดในใจอยู่เด้นี่แต่พันบอกนี่
อ้าว เตี่ยเขียนในใจเขียนในใจอยากได้ห้า
อืม
ตัว
แมน
อืม
เอาบอกตรงๆเลยล่ะคิดในใจแล้ว
บ่ น้องแต้วบ่ต้องเอาลงดอกเอา มันมีหลายหลายลูกอยู่เนาะ
ห้านะครับ
แมน
ห้าเด้อทุกคน
เอาลงบ่จังได
เอาลงก็ดีเด้
มันมีหลายลูกอยู่แม่นบ่
เอาฝาเบียร์ฟาเหล้า
อืม เอาวางไว้เลยเอาวางไว้เลย
นี่เนาะ
โอเค
เอาไว้ข้างบนข้างบนแต้ว
นู่นข้างบนเลย วางข้างบนเลย นั่นแหละเลขห้าเด้อทุกคน
นี่ละ
นี่ละนะ
มองเจ้าแม่ตากบหานี่ละมาก่อนนี่
<laughs> เจ้าแม่ตากบ มาละตัวที่สองจะเป็นตัวไหน
จับสามตัวก่อนบอก
เป็นสี่เป็นสามเองเดี๋ยวนะ
สามตัว
สามตัว
อึบ
นี่ละไม่ยังล่ะ
เก้า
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 ห้าเก้าบอก
ห้าเก้าโอ้ยเหล็กมากเลย
ห้าเก้าเด้อ
ได้ล่ะที่จังไดล่ะเฮา
เอาวางไว้ก่อน อันนั้นละ
นี่เด้อ
ครับอ่า ตัวที่สามน้องแต้วอยากให้เป็นตัวใด
เอาเด้อขึ้นมักอยู่ในใจเด้อ
อืม
มักในใจอีหลีขอให้เป็นสาม
เป็นสาม
อืมสามอะ สามอีนี้เนี่ยแม่สิเฮตึงเลย
อืม
ตัวเดียวกันเลยตัวนี้
ตัวเดียวกันเลย
ว่ามันเลขสามมั้งกัน
โอ้เหล็กงามเหล็กงาม
โอ
สวย้งาม
ห้าเก้าเจ็ด
ขึ้นอยู่ได้บ่หันยายา
อ่า
ห้าเก้าเจ็ด
เด้อ
อย่าเด้อเลย
ห้าเก้าเจ็ดเด้อ
โอเค
อ่ะ
อ้าว
กำลังสิเว้าออกอีกเด้อบ่หันนี่
ห้าเก้าเจ็ด
ห้าเก้าเจ็ดทีนี้สองตัว
สองตัวเนาะค่ะ เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ เอฟ ซี แต่ว่าเดี๋ยวปล่อยได้อันนี้คือจับปิงปองให้ก่อน
จับปิงปองให้ไปซื้อเนาะ
ห้าไปพอดพุ่นห้าเพิ่นให้นั่น
ปึ๊บ
ได้ล่ะ
รุ่น
แปด
แปด อ่าแปดเด้อ แปดแปด
จกไต
ยกใต้
เก็บไตแน่
<laughs> เอาคุรี่คุรี่
มันขึ้นอยู่กับดวงเนาะค่ะ
อ่า
ครับ
ต่อไปกันเลขหนึ่งก็
ปั๊บ
เป็นแปดสามแปดห้าจบเลยงาน
โอ้
เลย
เหลือ
มักแปดสาม อยากให้เป็นสามกับห้า
อืม ปึ๊บ
เอาเก้าขึ้นหลายเถี่ย
เอาแปด
อ้าวแปด
เก้า
เก้าเด้อพี่น้อง
เก้านะครับ
แปดเก้า
โอ้เลขพี่น้องมีแต่เลขพี่น้องเลยตัวนี้
เก้าคือหก
ครับ เก้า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 
เก้า
แปดเก้าแปดหกก็ได้
เก้าบ่ แปดเก้า
แปดเก้าแปดหก
เอา
โอเค
ว่าแม่เพิ่นเขียนสองตัวสะหลายตัวบอกให้จังไดเนาะ เอฟซี
อยู่นั่นมันหลายหรือมั้ง
เนาะ
ครับ
ย่างย่างละสองตัว
บอกอย่างละสองพอเอามาร่วมกัน
เออย่าง
เอา
อืม
ละสองเป็นยี่สิบลูกอยู่ในหัน
เนี่ยอย่างละสองบ่
ครับ
โอ้
เอา
ห้าเก้าเจ็ดกับแปดเก้าเด้อน้องแต้วจับปิงปองเสียงไทยให้นะครับ อ่า
เอ้าโชว์เลย เขียนแล้ว
เขียนแล้ว เอา
นี่น้องแต้วจับปิงปองนะครับ
ประเทศ เอาไปลองไปเสี่ยงเบิงประเทศเพื่อนบ้านเบิงก็ได้เนาะค่ะ
เพื่อนบ้านก็ได้ไทยก็ได้
ไทยก็ได้ประเทศเพื่อนบ้านก็ได้
อันนี้คือจับเสียงไทยเนาะจับปิงปอง
ครับ
ครับ
ของแท้คือสีวันที่
ส่วนของแท้วันที่ยี่สิบสองเนาะ
ยี่สิบสองนะครับ
อันนี้ก็บ่แน่เราอาจสิแท้ก็ได้
ครับ
<laughs> อย่าลืมเด้อสามตัวนี่หมองทำมาหากินเฮาเด้ดิ
แม่นบ่ เพิ่นบ่หนีไปไสบ่
วันนี้ไปใช้เลย